ผักมันก็จะง่ายจะงามลูก ดิ มีงานบ่ในบ้าน โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ตาเล็บน้อยกำลังจากอันกองพื้นสิเผาถ่านอยู่เฮือนแล้วเนาะกองไว้แล้วบ่ทันถมพี่น้อง แต่ก็สิออกมาเฮือนแม่จ้อยเพราะว่ามื้อนี้ว่าสิมาขุดนานผักซอยลาวออกมากะเราก็ขุดได้สองนานเลยพี่น้องกับบ่าวพามีตอนเช้าเนาะ บ่าวพามีเพิ่นก็ไปตลาดแล้วมาพ้อกันแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าสิไปตลาดเพิ่นว่าก็เลยสาวเล็บน้อยก็เลยว่าสิมาขุดนานผักกันช่วยแม่จ้อยพี่น้องเอ้ย ไอ้เที่ยวก็ลิ้นอยู่ อ่ะก็ออกมาฮอดพี่น้องมื้อนี้ลมลมพี่น้องเอ้ย ลมจนว่าอยู่ยากลมอะไรกับพี่น้อง <laughs> ย่านลมแห้งอะไรก็ได้พี่น้องไอ้สาวเล็บน้อยนะ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปขุดนานผักซอยแม่จ้อยกันเด้อพี่น้องบัดนี้ พี่น้องเอ้ย มาไว้แล้วก็พากันขุดบัดนี้พู มาตัว อ่ะสบายดีเด้อข้างหน้า
โดยสบายดี
<laughs> พากันขุดนานผักพี่น้อง
เริ่มต่อขุดนานผัก
ขุดแล้วสองนานพี่น้องเอ้ย แต่ก็ทางนี้อีก ทางนี้เพิ่นว่ามันแข็งต้องเอาน้ำมาใส่ ไอ้จ้อยเราขุดสองนานเลยพี่น้องสะเล็มน้อยสิมาขุดเปลี่ยนแล้วบัดนี้ เบิ่งตั้งกล้องก่อน มาบัดนี้ให้สิขุดเปลี่ยนเจ้า มา เฮ็ดเวียกโลดไม่เข้าบ่
สร้างหม้อข้าวไว้แล้ว
ไปแต่ดินว่างนี้มันอ่อน
อืม มันยังชุ่มอยู่
อ้าขี้กระเดือนก็มี ขี้กระเดือนไปเสียดเล็ด นั่นเด้อเทว
เหยียบลองเบิ้งติดมันเขาตาเขาคู่
มีป่าออกมาแต่เนาะแต่พออยู่นอกทางจะมีป่าออกไปนองเจ้า
เออ
มันออกไปตัวหนึ่งสองตัวมันก็เพค่ะเพพันปลาซิวกับนี่
เออ
สร้างกับกำลังเห็ดเพื่อน ตั้งกล้องไว้จะเห็ดตัวเองดูบ่
แล้วเลยเด้ใส่ขาหนึ่งขาหนึ่งก็แล้ว
แล้วแล้ว มุ่งแล้วไปแล้วบัดนี้ ไป เออ ชักนี่ก็ ข้าวเขายังไม่เจอช่างนี่
ตัวเขาไม่เลี้ยง
ใช่
ที่เวลาคนที่หาเขาเขาต้นมะกอก
เออ
มาตักเครื่องแล้วเขาขึ้น
ถ้าตัวลมมันเป็นสีโตหลายเนาะ
มะกอกแล้วมาชุดน้ำ
แต่ท่านที่ทำมันไม่ต้นอยู่บ่ได้คือบ่เห็นหลายไปเนาะ
โอ้ยมันหล่นมันสิเบิดเลยนะหมกทัน เริ่มก็บ่หล่นแล้ว
ก็เขาสั่นมือจะปวด
อืม มันเบิดแล้วคนสั่น
เขาเลยบ่หล่น
มีว่านเขายังมาอีก
วันเขาก็สั่นบ่ มันสั่นแล้วเพื่อมันสิชุกมันก็ ต้องทัดหล่นเลย
ลูกยายแก้มเลยมาลูกก็ซื้อด้วย
อืม
ทำลูกแล้วมาหาโมง ลูกเหี่ยวก็มันมา
เตียว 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 มั่วเท่ๆเจ้านี่ย่างเลาะอยู่ ไปใช้ห้าไปใช้ห้า ไปใช้ห้า <laughs> ไปบังกล้องให้ยัง บังกล้องให้ยัง ยังออก ไปบังกล้องแล้วปลาลุงให้
ย่าหาตังค์น้อยมาแม่นั่งดู
โดยบีบขี้ดินลูกบีบบีบบีบให้มันแตกฮะ บีบบีบบีบ บีบให้มันเป็นผุยๆฮะ งานอย่างเราตรงนี้เนาะ
แล้วเรียกขบวน
เลี่ยงเหรอ อย่าไปพุ่นไปพุ่นไปพี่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  พี่พี่ พี่มันก้อนน้อยๆเด้อ พี่พี่พี่ ฮึบ พี่ได้ไหม โอ้ไปบี้น้ำเกลือได้โอ้ไปโอ้ ไปบี้ไป ไปบี้ได้ไหม กินสุ่มตัวนี้อยากเหนียวเหนียว นี่เป็นตลาด อืม โอ้ยโอ้ย พูดแล้วแล้ว มันไปแปลงเอา บ่ นานพักพี่น้องเอ้ย น้องไอดาสบายดีล่ะ
สบายดี
สบายดีเทว <laughs> ทางนี้ก็ แล้วสิไว้ปลูกมะเขือใส่พี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นพักเลยมันยังกว้างอยู่วางโล่งก็นี่ก็ ปลูกมะเขือใส่แล้วสิกล้าเบี้ยมะเขือมายายแถวๆนี้มะพริกมะเขือพี่น้องเอ้ย พัก ได้สี่นานพี่น้องเอ้ย ยังทางนั้นอีกเป็นห้านาน ยังสิเห็ดวางนี้อีกให้มันแข็งวางนี้เบิ่งก็เด้อพี่น้อง ต้องได้เอาน้ำมาหด ซับแล้วไม่ให้มันเป็นก้อนน้อยๆฮะ บีบบีบบีบ บีบไว้ บีบไปเถอะ บีบไปดินมันแตกนะ ซับซับซับ ซับให้ดินมันมุน
เบิดบุญธาตุก็เข้าแล้วเนาะลมเลยเนาะ
นี่
ตั้งหนาวตั้งอันใส่บุญธาตุอันนี้นี่ รับอันบุญธาตุพนมกันนะ อีกแล้วบัด
บุญธาตุพนมนี่นะเอาได้เดือนสาม
เออ
ตะกี้เขาเห็ดนา ยามเห็ดนา หน้าแรกหน้าแซงอยู่บ้านนะ
เอาเห็ดเดือนสาม
เดือนสองเดือนสามนี่นะ ย่างคาลงสีดำหน้านี่คานจนแข็งคือว่ารู้สึกว่าแข็งคือแบบเข้าไปน้ำแข็งแล้วมือโอเค
เออ
ตอนลงทำอิฐนะขี้งอเลย
เออ
เวลาอุ้มก้าก็เปียกเวิร์ดแต่ก็หนาวเลย
เดี๋ยวนี้เห็ดหน้าหวานเอาสิ
เดี๋ยวนี้นะว่าหนาวเดี๋ยวนี้นะ
เห็นทงมือกับวันหนึ่งอ่ะ
หญ้าบ่หุ่น
ฮะเห็นว่าทงมือข่อย
บ่เห็น
มาข้าวไปยังไม่จ่อย
นี่ยัง
ทงมือห้าหนึ่ง
ได้ไปหาช่องตารางไปลูกตรงมือไป
ไปหาซองให้อ้ายหน่อยนะ
ไปช่องมึงด้วยล่ะ
หาช่องมึงคันเห็นมาตีพร้อมเด้อลูกเด้อ
มาน้อยเพิ่นอ๋อคันเขียวแล้วน้องมันกำลัง
มันบ่มีหมู่อยากได้หมู่อยู่ดิอุ้ยไปหาขอใช่
เขาก็ลืมถามเขาเขาเห็นมาใครก็หลายๆ
พอได้มันมันมีหมู่แล้วมัน เฮานะนี่มันบ่เฮามันอยู่คนเดียว
นี่ นี่เดี๋ยว อ่ะ
อาทีมาบ่เห็นไผเลย อิมซิมอยู่เนาะเพิ่น
มาพูด
ว่ามีอิมซิมอยู่บ่เห็นเขามาหาหมูว่ะ
อ้ายพี่น้อง จับดินให้มันหมุนกับพี่น้องเลย เป็นไรไก่เดี๋ยวลูกมันเตะจะได้ จะหักหญ้าไว้ตัวนานตัวลูก ตากแห้งไว้อีก หัก ไม่แห้งจักหน่อยแต่เช้าห้างหญ้าออกพี่น้องเลยแบบนี้ เช้าหญ้าออก ไป แล้วเลยพี่น้องเลยผู้ ไม่จอยคุดแต่เช้าผู้นี้ก็บ่าวพอมี สองนานทางนั้นสลับหน่อยมาคุดซอยร้านลำหลังออกมาลำหลังมานี่พี่น้อง แล้วจอยแล้วก็ไปหนึ่งข่าว หนึ่งข่าวไว้ให้สร้างกินพี่น้อง โอ้ตัวผู้ ทางนั้นสร้างเขายังเฮ็ดเวียกอยู่ วางยังวางนี่พี่น้อง อีกนานหนึ่ง แล้วหั่นกระขอบแคบมันกะ ปัดข้างแล้วก็ปลูกนั่นปลูกนี่ใส่พี่น้องเลย เออตัวพี่น้องเลย สี่นานเลี้ยนเซล่ายเดี๋ยวพี่น้องนานที่ห้าอยู่ทางนี้ เหตุงานหนึ่ง น้องไอดาเพิ่นขุดซับนานพักพี่น้องเลย ตัว น้องไอดาขุดนานพัก <laughs> เพิ่นซับนานพักขุดขุดนี่ล่ะ ซับให้มันเป็นก้อนน้อยๆบัดปลูกซับให้มันมุนๆ มันแห้งๆเลยก็ ทุบให้มันมุนๆแบบนี้ อืม น้องไอดาขุดนานพักพี่น้อง อ่าตัว มาเที่ยวเดซ่าเที่ยวเห็นยังนะ กวาดมันเพียงกันไหมล่ะ กวาดมันเพียงกันไหมพายกวาดเป็นหลุมนั่น <laughs> เด็กน้อยพี่น้องพยายามเห็ดซอย <laughs> กวาดเขามานานมันพี่ลูก ว้าเจ้าพี่น้อง เออกวาดขึ้นมากวาดขึ้นมา กวาดขึ้นมา ว้าเจ้าผู้
ก็แล้วบ่
สำหรับคลิปนี้สำหรับน้อยก็สิขอจบคลิปกันเด้อพี่น้อง
ก็มาได้
ว้าผู้บ่าวพามีมาแต่ตลาดเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเลย
ว้าคุดนานพักบ่าวพามีเอ้ยมาคุดน้ำลังที่เจ้าคนมาสายแหนบเจ้านี่
ได้อยู่บ่เบิ่งสบาย ที่เด็ดนี่งานพักเนาะทะเลม
นี่ โดย เด้ เฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องนี่ นานตกออกน้อยๆนี่พอดียื้อหด ก็มันก็สบาย
บ่เฮ็ดละได้แล้วนะ
ได้กวาดให้มันเพียงนี่ เพิ่นอยากเฮ็ดซอยเด้ให้เพิ่นเฮ็ด งามเลยพี่น้องเลยเด้
ทางเพิ่งโพสต์บ่
งามคือคนเลย เออโอบผิวขนาดเลยพี่น้องเพิ่นลุยงานมาหลายมื้อแล้วมื้อนี้เพิ่นโอบผิว
ก่อนบัดนี้
<laughs> เพิ่นเอาอบไว้ก่อนมานี่พี่น้องเอ้ย เออเด้อ ว่าสิจบคลิปพยังบ่ได้จบพี่น้องต่อ ต่อ
ไปหาก็มาตลาด
นะคะพอมีปัญหาก็มาแต่ตลาดพี่น้องแต่เล็บน้อยมาฮอดพอดีเห็นกันน้อยหนึ่งเพิ่นก็ไปตลาดพี่น้อง
เพราะอะไรนั่งได้เลย
นี่ ยังแต่อีกนานหนึ่งวางนี่มันยังต้องได้เอาน้ำใส่ไปจักวางนี่จก
ให้ไม่จอยมาน้ำก่อน
ต้องได้มาน้ำอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้สำหรับน้อยก็สิได้ขอจบคลิปก็เด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่เนาะพี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วสบายดีเด้อสบายดีล่ะไอด้า สบายดีเออตัว